ณ ป่าลึกเขียวขจีแห่งหนึ่งมีชายชราคนหนึ่งชื่อตาสอนอาศัยอยู่กับภรรยาแสนใจดีชื่อยายสาทั้งสองอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆที่มุงด้วยใบจากใช้ชีวิตเรียบง่ายเก็บของป่าหาเห็ดหาปลามาทำอาหารประทังชีวิตทุกวัน แม้จะไม่มีทรัพย์สินเงินทองแต่ตาสอนกับยายสาก็มีหัวใจอันอ่อนโยนเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา วันหนึ่งขณะที่ตาสอนกำลังผ่าฟืนหน้ากระท่อมเขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งอุ้มเด็กชายอายุประมาณ5 ขวบเดินหลงทางออกมาจากป่าทั้งแม่ทั้งลูกอิดโรยและเหน็ดเหนื่อยร่างกายมอมแมมหญิงสาวเอ่ยเสียงสั่น ขอโทษค่ะลุงหนูหลงป่ามาหลายวันไม่รู้จะไปทางไหน ตาสอนกับยายสาไม่ลังเลรีบเชิญแม่ลูกเข้ามาในกระท่อมเอาน้ำเอาอาหารให้กินซักเสื้อผ้าให้และจัดที่ให้นอนพัก หญิงสาวชื่อแอนเธอเล่าว่าเธอกับลูกชื่อต้น มาเที่ยวภูเขาแต่พลัดหลงกับกลุ่มทัวร์เดินวนอยู่ในป่าหลายวันจนหลงทาง ยายสากุมมือแอนแล้วพูดว่า อย่าเป็นห่วงเด้อหลานอยู่กับตากับยายไปก่อนเดี๋ยวค่อยหาทางติดต่อกับคนข้างนอก หลายวันผ่านไปสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีรถก็ไม่มีผ่านมาเดือนหนึ่งแอนตัดสินใจกลับไปตามหาญาติในตัวเมืองโดยฝากลูกชายไว้กับตาสอนและยายสา เธอบอกว่า ตากับยายช่วยดูแลต้นให้หนูหน่อยนะ ถ้าหนูตามหาญาติได้แล้วจะกลับมารับลูก แล้วแอนก็จากไปและไม่มีข่าวคราวอีกเลย ต้นไม้เล็กในป่าใหญ่ ต้นเติบโตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติด้วยการดูแลของตาสอนผู้ใจดีและยายสาผู้เอื้อเฟื้อตาสอนสอนให้ต้นรู้จักวิธีหาปลาดักหนูนาทำกับข้าวและรู้จักคุณค่าของความพอเพียง ตาสอนมักพูดกับต้นว่า อย่าไปโลภหลายได้หลานสิ่งที่เฮามีในมื้อนี้ถ้าเฮาเฮ็ดกินเป็นก็อยู่ได้บ่ลำบาก ต้นเป็นเด็กฉลาดอ่อนน้อมและขยันขันแข็งวันเวลาผ่านไปต้นเติบโตเป็นหนุ่มรูปงามมีจิตใจอ่อนโยนและเปี่ยมคุณธรรม แม้แม่ของเขาจะไม่เคยกลับมาแต่ต้นไม่เคยโกรธหรือโทษฟ้าเขากลับรู้สึกขอบคุณที่ได้พบตาสอนกับยายสาซึ่งเปรียบเสมือนพ่อแม่แท้ๆของเขา